สวัสดีค่ะ Love Novel Channel by Nuch กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคย พร้อมกับวุ่นคดีร้ายพ่ายคดีรัก อี พี สอง part สอง ไปติดตามความสนุกและร่วมลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่าสาวป่านของเราจะรับมือกับความหลอนที่เกิดขึ้นกับเธอด้วยวิธีไหน ไปติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ ณ ตอนนี้ปวริศาก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามีดวงวิญญาณติดตามตัวเธอกลับมาแน่นอนแม้จะไม่รู้ว่าวิญญาณตนนั้นต้องการให้เธอช่วยอะไร แต่ก็ไม่อยากรู้ เพราะเธอคงจะไม่สามารถไปช่วยเหลืออะไรดวงวิญญาณเหล่านั้นได้ และเธอก็ไม่ต้องการที่จะติดต่อสื่อสารอะไรกับดวงวิญญาณดังกล่าว นั่นเป็นเพราะเธอกลัวผีจนขึ้นสมอง แม้ว่าในชีวิตของเธอจะยังไม่เคยเห็นผีมาก่อนเลยก็ตาม แต่เธอก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นมีอยู่จริง และสิ่งที่เธอกำลังประสบอยู่นั้น ก็ยิ่งทำให้เธอมั่นใจเพิ่มมากขึ้นว่าวิญญาณหลังความตายมีอยู่จริง และก็กำลังวนเวียนอยู่รอบตัวเธอ แม้เธอจะมองไม่เห็นดวงวิญญาณตนนั้น แต่ก็สามารถสัมผัสได้ว่ามีวิญญาณตามมาหลอกหลอนเธออยู่แน่นอน และเธอก็ไม่อยากเห็น หรือสัมผัสรวมถึงสื่อสารอะไรกับดวงวิญญาณนั้น ปวริศาลุกขึ้นมานั่งหลับตาพร้อมกับพนมมือสวดมนต์เพื่อแผ่ส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณที่กำลังติดตามเธออีกครั้ง ก่อนจะลืมตาขึ้น และพูดพึมพำเบาๆ เพื่อบอกให้ดวงวิญญาณที่กำลังติดตามเธอนั้นรับรู้ ป่านไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร และต้องการให้ป่านช่วยเหลืออะไร แต่ก็ไม่อยากรับรู้ เพราะฉะนั้นอย่าพยายามสื่อสารอะไรกับป่าน ป่านกลัว และก็ไม่อยากที่จะรับรู้หรือสื่อสารอะไรกับคุณ ในเมื่อเราอยู่กันคนละภพ ก็ขอให้ต่างคนต่างอยู่ อย่าตามมาหลอกหลอนกันเช่นนี้อีก แล้วป่านจะหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เมื่อหญิงสาวพูดจบ เธอก็รู้สึกได้ถึงความเงียบสงบ ความรู้สึกหลอนเหล่านั้นได้อันตรธานหายไปทันที แต่ปวริศาก็ยังไม่วางใจ เธอหันไปมองนาฬิกา ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นเวลาตีสี่ครึ่ง หญิงสาวรู้สึกตาค้าง ทำให้เธอตัดสินใจลุกจากเตียง และเดินไปนั่งสงบจิตใจที่ห้องพระ จนถึงเวลาประมาณ หกนาฬิกาสามสิบนาที จึงได้ลุกมาจัดการธุระส่วนตัว เพื่อเตรียมตัวไปทำงานตามปกติ เมื่อปวริศาเดินลงมาด้านล่าง ก็พบสิรินภากำลังจัดเตรียมอาหารเช้า ทันทีที่อีกฝ่ายหันมาเห็นเธอ ก็เอ่ยปากชักชวนให้มากินอาหารเช้าร่วมกัน ปาน มากินอาหารเช้าด้วยกันนะ เช้านี้สิทำข้าวต้มรวมมิตรทะเลของโปรดของปาน ปวริศาเดินมานั่งที่โต๊ะอาหาร น่ากินจังเลย เห็นแล้วหิวขึ้นมาทันที กินเลย เดี๋ยวเราจะได้ออกไปทำงานพร้อมกัน ทั้งคู่นั่งกินอาหารเช้าพร้อมกันด้วยความอร่อยอร่อย ปวริศาและสิรินภาเป็นเพื่อนรักกันมานานเพราะเติบโตมาพร้อมกัน อีกทั้งยังเรียนหนังสือที่โรงเรียนเดียวกันมาโดยตลอด และเมื่อจะต้องย้ายเข้ามาเรียนในกรุงเทพ ปิ่นแก้วซึ่งเป็นย่าของปวริศาจึงได้ตัดสินใจมาซื้อบ้านหลังนี้ เพื่อให้ปวริศาและสิรินภาได้มาอยู่ร่วมกัน ทั้งคู่จะได้ดูแลและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ปวริศาเรียนจบนิเทศศาสตร์จากมหาวิทยาลัยชื่อดังของรัฐ ในขณะที่สิรินภานั้นเรียนจบครุศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเดียวกัน สิรินภาเป็นคนรักเด็กและใฝ่ฝันอยากที่จะทำหน้าที่ครู เธอจึงเลือกเรียนมาทางด้านนี้โดยตรง หลังจากที่เรียนจบ เธอก็เลือกที่จะไปสมัครเป็นครูสอนเด็กอนุบาล โชคดีที่ได้สอนในโรงเรียนชื่อดังซึ่งตั้งอยู่ใกล้บ้าน ระหว่างบ้านกับโรงเรียนนั้นใช้เวลาในการเดินทางไม่เกิน ยี่สิบ นาที สิรินภาจึงรับหน้าที่ดูแลบ้าน และดูแลเรื่องอาหารการกินของตนเองและเพื่อน เนื่องจากเวลาในการทำงานของปวริศานั้นไม่แน่นอน บางทีก็กลับดึกมาก เธอจึงรับหน้าที่เหล่านี้ด้วยความเต็มใจ สีหน้าของป่านดูไม่ดีเลย ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า ปวริศาส่ายหน้าก่อนที่จะตอบ ป่านไม่เป็นอะไร สิไม่ต้องเป็นห่วงนะ ป่านเพียงแค่อดนอน หน้าก็เลยดูอิดโรยแบบนี้ ว่าแต่ขอบตาของป่านค้ำเหมือนหลินหุ้ยหรือเปล่า ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก แต่ความสวยของป่านลดลงนิดหน่อย แค่นิดหน่อยเท่านั้นเองใช่ไหม สิรินภาหัวเราะก่อนจะพยักหน้ายืนยันคำตอบ เมื่อสองสาวกินมื้อเช้าเสร็จก็เตรียมตัวไปทำงาน แต่ก็ไม่ลืมที่จะแวะไปใส่บาตรพร้อมกัน ก่อนจะแยกย้ายกันไป ปวริศาได้โทรไปแจ้งให้หัวหน้าทราบว่า เธอขอไปติดตามความคืบหน้าของคดีศพของหญิงสาวนิรนาม ที่เป็นข่าวเมื่อวานนี้ที่สถานีตำรวจ ก่อนจะกลับเข้าออฟฟิศ ซึ่งหัวหน้าก็ได้เอ่ยปากอนุญาตให้เธอไปตามคดีนี้ หญิงสาวซื้ออาหารเช้าติดไม้ติดมือไปฝากจ่ายอดและจ่าสิงห์เหมือนเช่นที่เคยปฏิบัติ แต่ได้เปลี่ยนจากน้ำเต้าหู้มาเป็นกาแฟร้อนของร้านกาแฟชื่อดัง โดยไม่ลืมที่จะซื้อเผื่อตัวเอง หญิงสาวเดินเข้าไปที่สอนอด้วยความกระฉับกระเฉง พร้อมกับยื่นของฝากไปตรงหน้าของจ่ายอดและจ่าสิงห์ นี่ค่ะ อาหารเช้าของพวกจ่า วันนี้ป่านซื้อกาแฟร้อนมาแทนน้ำเต้าหู้ตามคำขอของจ่ายอดด้วยนะ รับไปสิคะ จ่ายอดยื่นมือออกไปรับของฝาก พร้อมเอ่ยปากขอบคุณในความมีน้ำใจของหญิงสาว ที่มักจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีของฝากติดไม้ติดมือมาให้เขาและเพื่อนอยู่เสมอ ขอบคุณมากครับ คุณป่านใจดีที่หนึ่ง ผมกับจ่าสิงห์ก็เลยโชคดี ที่ได้ดื่มกาแฟร้อนจากร้านดังตั้งแต่เช้า ลาภปากแท้ๆ คุณป่านไปทำอะไรมาครับ หน้าตาถึงได้ซีดเซียวแบบนี้ จ่าสิงห์หันมาเอ่ยปากทัก เมื่อเห็นสีหน้าของหญิงสาว นั่นสิครับ หน้าของคุณป่านทำไมซีดยิ่งกระศพ จ่ายอดเผลอหลุดปากพูดในสิ่งที่ตนเองคิด จ่าสิงห์จึงต้องใช้ศอกกระทุ้งเพื่อนรัก แทนการเตือนว่าให้ระวังคำพูด ปวริสายกมือเลี้ยวขึ้นสัมผัสใบหน้าของตนเอง พร้อมกับเอ่ยถาม หน้าของป่านซีดมากขนาดนั้นเลยเหรอจ่ายอด ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ ว่าแต่คุณป่านไม่สบายหรือเปล่าครับ ป่านสบายดี เพียงแต่เมื่อคืน ป่านโดนกวนตลอดทั้งคืน จนแทบจะไม่ได้หลับได้นอนเลย คุณป่านหักโหมมากเกินไปหรือเปล่าครับ เผาๆบ้างก็ได้นะครับ หักโหมมากเกินไปมันก็ไม่ดีกับสุขภาพ จ่าสิงห์พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง ปวลิสาทำตาโต เมื่อเข้าใจความหมายของจ่าสิงห์อย่างถ่องแท้ อย่าบอกนะว่าจ่าสิงห์คิดว่าที่ป่านไม่ได้นอนพักผ่อนอย่างเพียงพอ เพราะป่านมัวแต่มีเซ็กแบบมาราธอนตลอดทั้งคืน จากนั้นปวลิสาตวัดสายตาหันไปถามจ่ายอดด้วยเช่นกัน จ่ายอดก็คิดแบบนี้ด้วยใช่ไหม จ่ายอดและจ่าสิงห์ไม่ได้เอื้อนเอ่ยวาจาใดๆออกมา แต่จากสีหน้าและท่าทางของบุคคลทั้งสอง ก็แสดงให้ปวลิสารับรู้ได้ถึงความคิดของพวกเขา พวกจ่าคิดแบบนี้จริงเหรอ คิดได้ยังไง พวกผู้ชายวันๆคิดได้แต่เรื่องอย่างว่าสินะ เราสองคนยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะคุณปาน จ่าสิงห์เอ่ย ถึงจะยังไม่ได้พูดอะไร แต่สีหน้าและสายตาของพวกจ่ามันฟ้อง ป่านรู้นะว่าพวกจ่ากำลังคิดอะไรอยู่ แล้วมันเป็นไปอย่างที่เราคิดไว้ไหมครับ จ่ายอดไม่วายเอ่ยถาม หยุดความคิดลามกของพวกจ่าเดี๋ยวนี้เลย ป่านไม่ได้ทำกิจกรรมเข้าจังหวะอย่างที่พวกจ่าชอบทำหรอกนะ แต่ที่ป่านไม่ได้นอนทั้งคืน ก็เป็นเพราะปวลิสายั้งคำพูดของตนเองไว้แต่เพียงเท่านั้น เพราะเกิดอาการไม่แน่ใจว่าควรจะพูดต่อให้จบดีหรือไม่ เพราะอะไรครับ ทำไมคุณป่านไม่พูดให้จบ จ่าสิงห์ถามด้วยความสงสัย นั่นสิ ถ้าคุณป่านยืนยันว่าไม่ได้เพลินกับกิจกรรมเข้าจังหวะที่เราเอ่ยถึง พวกเราก็อยากรู้ว่าใครหรืออะไรที่กวนคุณป่านทั้งคืน จนคุณป่านไม่ได้หลับได้นอน เช้านี้ก็เลยมีอาการเหมือนซอมบี้ผีเดินได้แบบนี้ จ่ายอดเอ่ยตามที่ใจคิดอีกครั้ง สัญญามาก่อนว่าถ้าป่านเล่าให้ฟัง พวกจ่าจะไม่หัวเราะเยาะป่าน เล่ามาก่อนไม่ได้หรอครับคุณป่าน นั่นสิครับ พวกเรากลัวว่าถ้าให้สัญญาไปแล้ว เผลอหลุดหัวเราะออกมาจะเสียสัตย์ จ่ายอดและจ่าสิงห์เจรจาต่อรอง ป่านเล่าให้ฟังก็ได้ แต่ถ้าจ่าทั้งสองหัวเราะเยาะป่านแล้วก็โดนดีแน่ ปวลิสาพูดพร้อมกับกำหมัดยื่นไปตรงหน้าของจ่าทั้งสอง ดุซะด้วย ตกลงจะเล่าได้หรือยังครับ จ่าสิงห์พูดขำๆ แต่เมื่อหญิงสาวยังคงมีอาการลังเล จ่ายอดก็เลยเอ่ยปากพูดขึ้นมาว่า เรื่องที่คุณป่านเล่ามาสนุกที่สุดเลยครับ ยัง ป่านยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะจ่ายอด อ้าว ผมก็นึกว่าคุณป่านเล่าจบแล้วซะอีก ปวลิสาตวัดสายตาคมค้อนจ่ายอด ก่อนจะเอ่ยปากเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเธอ ให้จ่ายอดและจ่าสิงห์ฟัง ที่ป่านไม่ได้นอนทั้งคืน ก็เพราะมีวิญญาณของผู้ตายตามมาหลอกหลอนป่าน แล้วคุณป่านได้ขอเลขเด็ดจากเธอมาด้วยหรือเปล่าครับ ป่านกำลังพูดเรื่องซีรีส์อยู่นะจ่ายอด เรื่องที่ป่านพูดไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแต่เป็นเรื่องจริง ครับ คุณป่านคิดว่าวิญญาณที่ติดตามคุณป่านไปนั้นเป็นดวงวิญญาณของศพหญิงสาวนิรนามคนเมื่อวานเหรอครับ อันนี้ป่านก็ตอบจ่าสิงห์ไม่ได้เหมือนกันว่าจะใช่ดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นไหม เธอมาปรากฏตัวคุณป่านเห็นเหรอครับ จ่ายอดถามด้วยความสงสัย ป่านไม่ได้เห็นด้วยตาของตัวเองหรอกนะจ่ายอด แล้วก็ไม่อยากเห็นด้วย แต่สัมผัสได้จากความรู้สึกที่ป่านยืนยันได้ว่าไม่ได้คิดไปเอง หรือมีอาการหูแว่วไปเองอย่างแน่นอนจำได้ไหมว่าเมื่อวานตอนที่พวกจ่าไปดูสถานที่เกิดเหตุ ป่านถามพวกจ่าว่ามีใครได้ยินเสียงของผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือบ้างหรือเปล่า แต่พวกเราไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรจริงๆนะครับ แต่ป่านได้ยินเสียงนั้นอย่างชัดเจน จากนั้นก็รู้สึกว่ามีคนคอยจ้องมองป่านตลอดเวลา นอกจากคอยจ้องมองแล้ว ป่านยังรู้สึกว่าเขาติดตามป่านไปทุกที่ราวกับเป็นเงาตามตัว และสุดท้ายก็มาปรากฏตัวให้ป่านเห็นในฝัน ในฝัน จ่ายอดและจ่าสิงห์พูดขึ้นมาพร้อมกัน ใช่ ป่านฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีใบหน้าซีดเผือดไร้เลือดฝาดมายืนจ้องป่านอยู่ที่ปลายเตียง พอป่านจ้องมองไป เธอก็หายวับไปต่อหน้าต่อตา มาปรากฏตัวอีกครั้ง คราวนี้ข้างตัวป่านเลย พอป่านตกใจตื่น ป่านก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ มันเป็นเสียงเดียวกันกับเสียงที่ป่านเคยได้ยินตอนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ เสียงนั้นดังชัดเจน ซ้ำไปซ้ำมา ราวกับว่าคนพูด พูดอยู่ข้างหูของป่าน มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้นะครับคุณป่าน นึกไว้อยู่แล้วพวกจ่าจะต้องไม่เชื่อ จริงอยู่ ที่สิ่งที่ป่านรู้สึกอาจจะพิสูจน์ไม่ได้ทางหลักวิทยาศาสตร์ แล้วเสียงที่ป่านได้ยินล่ะ ป่านยืนยันได้นะว่าป่านได้ยินจริงๆ มันชัดเจนมาก และได้ยินหลายครั้ง คุณป่านก็เลยรู้สึกกลัว หลอนขนาดนั้น ใครบ้างจะไม่รู้สึกกลัว หรือว่าจ่ายอดไม่กลัว ถ้ามันเป็นอย่างที่คุณป่านพูดมาจริง บางทีดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้น อาจจะมาขอให้ช่วยเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเธอก็ได้นะครับคุณป่าน ป่านจะไปช่วยอะไรได้ล่ะจ่าสิงห์นี่เมื่อป่านไม่ใช่ตำรวจ และหน้าที่ในการคลี่คลายคดีก็เป็นของตำรวจไม่ใช่หรอ คุณป่านก็เลยบอกกับวิญญาณตนนั้นว่าให้มาเรียกร้องความเป็นธรรมกับตำรวจ แทนที่จะมาขอความช่วยเหลือจากคุณ ทำไมจ่ายอดถึงรู้ล่ะ อันที่จริงป่านก็พูดคล้ายๆแบบนั้นแหละ เพียงแต่ระบุตัวตนให้ชัดเจนขึ้น คุณป่านคงจะไม่ได้บอกให้วิญญาณตนนั้น มาเรียกร้องความยุติธรรมจากเราสองคนหรอกนะครับ ถูกต้อง คุณป่านกำลังล้อพวกเราเล่นใช่ไหมครับ จ่าทั้งสองประสานเสียงออกมาพร้อมกัน ปวริศาหัวเราะเสียงดังเมื่อจับได้ว่าจ่ายอดกับจ่าสิงห์ก็กลัวผีเหมือนเธอเช่นกันก็ใช่น่ะสิป่านจับได้แล้วที่แท้พวกจ่าก็กลัวผีเหมือนกันผีนะครับคุณป่านใครบ้างจะไม่กลัวจ่ายอดเอ่ย ถ้าไม่ใช่เราแล้วคุณป่านบอกให้วิญญาณของผู้หญิงคนนั้นมาเรียกร้องความเป็นธรรมจากใครล่ะครับ หญิงสาวยักคิ้วให้ก่อนจะเฉลยคำตอบ จากใครน่ะเหรอ จ่าสิงห์เดาไม่ถูกจริงเหรอ ก็จากสารวัตรภาคภูมิเจ้านายของพวกจ่านั่นแหละหน้าโหดแบบนั้นคงจะไม่กลัวผีเหมือนพวกเราหรอกแต่ผีจะกล้าไปเรียกร้องความเป็นธรรมจากสารวัตรหน้าโหดหรือเปล่านี่สิ ว่าแต่คดีมีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว คุณป่านก็รู้นี่ครับว่าเราบอกไม่ได้เพราะจะทำให้เสียรูปคดี ก็เอาเท่าที่บอกได้สิจ่ายอด ข้อมูลที่เราบอกได้ก็เป็นข้อมูลที่คุณป่านทราบดีอยู่แล้วนี่ครับผู้ตายเป็นผู้หญิงอายุประมาณสามสิบต้นๆสาเหตุการตายก็เกิดจากการถูกฆ่ารัดคอจนขาดอากาศหายใจตามใบหน้าและลำตัวของผู้ตายมีร่องรอยของการถูกสาดด้วยน้ำกรดและผู้ตายมีเลือดกรุ๊ปโอตอนนี้เรากำลังรอผลการชันสูตรจากสถาบันนิติเวชแล้วเบาะแสที่พบในที่เกิดเหตุล่ะคะมีอะไรบ้าง อย่าหลอกถามเราเลยครับเราสองคนบอกคุณป่านไม่ได้จริงๆจ่าสิงห์พูดดักคอปวริศา เมื่อวานป่านได้ยินจ่ารายงานสารวัตรว่าผู้ตายน่าจะไม่ได้ถูกฆ่าในสถานที่เกิดเหตุใช่ไหมคะ ใช่ครับจากการสันนิษฐานเบื้องต้นผู้ตายถูกฆ่ารัดคอก่อนที่คนร้ายจะนำศพมาทิ้งไว้ในพงหญ้า จ่าทราบไหมว่าใครเป็นคนพบศพนี้เป็นคนแรก และใครเป็นคนโทรแจ้งตำรวจ คุณป่านจะอยากรู้ไปทำไมครับบอกมาเถอะค่ะ มันไม่ได้เป็นความลับอะไรไม่ใช่หรอคะจ่าสิงห์ คนที่พบศพคนแรกคือคนเก็บของเก่าขายที่เผอิญเข้าไปเก็บของเก่าในบริเวณนั้นเมื่อเขาเห็นศพของผู้ตายก็ร้องโวยวาย เรียกให้คนมาดูแต่คนที่โทรแจ้งตำรวจเป็นแม่ค้าที่ขายข้าวแกงอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะเริ่มต้นสืบหาร่องรอยและเบาะแสจากบุคคลเหล่านั้นก่อน คุณป่านเป็นนักข่าวหรือว่าเป็นนักสืบกันแน่ครับ ป่านก็เป็นนักข่าวนะสิคะจ่ายอดแต่เป็นนักข่าวที่มีกระบวนการทางความคิดอย่างเป็นระบบ จ่ายอดและจ่าสิงห์ยิ้มให้กับคำพูดที่เอ่ยชื่นชมตัวเองของปวริศาแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ทั้งสวยทั้งเก่งและฉลาดคิดฉลาดพูดอย่างที่หญิงสาวยกยอตัวเองจริงๆ สายป่านนี้แล้วเจ้านายของพวกจ่ายังไม่มาทำงานอีกเหรอคะ คุณป่านคิดถึงสารวัตรภาคภูมิเหรอครับ อย่าบอกนะว่าคุณป่านหลงเสน่ห์ความหล่อของสารวัตรเขาแล้ว หล่อตรงไหนหรือจ่ายอดหน้าออกจะโหดซะขนาดนั้นแถมยังชอบเลี้ยงน้องหมาไว้ในปาก วันดีคืนดีก็ปล่อยให้ออกมาเพ่นพ่านกัดคนโน้นทีกัดคนนี้ที แม้แต่ผียังกลัวเขาจะไม่กล้าเข้าหาทำให้ต้องมาขอความช่วยเหลือจากป่านแทน ถ้าคุณป่านไม่สนใจเจ้านายของเราสองคน แล้วคุณป่านถามถึงสารวัตรทำไมครับ ป่านก็แค่อยากรู้ว่าเขาทำงานอย่างขยันขันแข็ง คุ้มค่าเงินภาษีของประชาชนหรือเปล่าเท่านั้นแหละ จ่ายอดและจ่าสิงห์ห้ามคิดเป็นอื่นเด็ดขาด ผมก็หลงเข้าใจผิด คิดว่าคุณป่านสนใจเจ้านายของเรา ป่านกับนายสารวัตรหน้าโหดนั่น เป็นคู่รักกันไม่ได้หรอกจ่ายอด เราเหมาะสมที่จะเป็นคู่กัดกันมากกว่า ว่าแต่จะตอบได้หรือยังว่าเขาหายหน้าไปไหน สารวัตรภูมิโทรมาบอกว่าวันนี้จะเข้าสายหน่อยครับ แต่ไม่ได้บอกเหตุผลว่าทำไมถึงมาสาย ไปแอบอู้งานอยู่ที่ไหนละสิ ปวลิสาไม่วายพูดจิกกัดสารวัตรหนุ่มทั้งที่เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น ป่านไปก่อนนะจ่า เพราะมีงานสำคัญที่ป่านจะต้องแวะไปทำก่อนจะเข้าออฟฟิศ โชคดีครับคุณป่าน หวังว่าวิญญาณสาวตนนั้นจะไม่ตามคุณป่านไปนะครับ จ่ายอดเอ่ย สิ้นสุดคำพูดของจ่ายอด ปวลิสาก็มีสีหน้าตกใจราวกับคนเห็นผี หรือพลังงานลี้ลับอะไรบางอย่าง เป็นอะไรไปครับคุณป่าน ทำไมคุณป่านถึงได้ทำหน้าตกใจแบบนั้นล่ะครับ จ่าสิงห์เอ่ยถาม ป่านเห็นวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นกำลังยืนอยู่ข้างหลังจ่า อะไรนะครับคุณป่าน จ่ายอดและจ่าสิงห์ถามขึ้นมาพร้อมกัน และต่างก็หันกลับไปมองด้านหลังของตนเองอย่างหวาดหวาด แต่ก็ไม่พบเห็นสิ่งใดนอกจากความว่างเปล่า ไม่ใช่แค่เห็นนะ แต่ป่านยังได้ยินเสียงของเธอด้วย ได้ยินเสียงด้วยเหรอครับ ปวลิสาพยักหน้าแทนคำตอบ ใบหน้าของเธอแสดงถึงความตื่นตระหนก และจ้องมองไปที่ด้านหลังของจ่าทั้งสองตลอดเวลา เธอบอกอะไรกับคุณป่านบ้างครับ ป่านได้ยินเธอพูดว่า ฉันจะอยู่ที่นี่ น่ากลัวจริงๆ ป่านไปก่อนนะจ่า จะรีบไปไหนล่ะครับคุณป่าน อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนสิ ไม่เอาละป่านกลัว ขอให้พวกจ่าโชคดีนะ ปวลิสาพูดจบ ก็รีบคว้ากระเป๋าและก้าวเดินออกไปจากสถานีตำรวจทันทีโดยไม่รีรอ ทิ้งให้จ่ายอดและจ่าสิงห์สยองขวัญอยู่บนสอนอแต่เพียงลำพัง ความสนุกของ อี พี นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับ อี พี หน้ามาดูการเผชิญหน้าของสารวัตรภาคภูมิและสาวป่านด้วยกันนะคะ ว่าจะแซ่บมากแค่ไหน ติดตามได้ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และขอฝากนิยายเรื่องหอมกรุ่นหัวใจในสายหมอกด้วยนะคะ นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ